หนูจะกินขนมปังแต่เช้าเลยใส่ชุดนอนอยู่เลย
ปกติหนูจะแกะอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมยาย
ใช่แล้วหนูแกะได้เหรอเก่งจ้ะเอาคอเสื้อขึ้นหน่อยโอ้ยเนาะ เอาไม่ใช่อันนั้นเอาลงตัวน่ะ <laughs> ใส่ชุดนอนอยู่เลย หิวแล้วเหรอ นึกว่าจะเป็นกิ่ง
กินรองท้องก่อน
ป้ามีหอดกินร้องทอง
ยายจะกินกับหนูไหม
บอ หนูจะทำเป็นไหมนะ โอ้ย
<coughs>
<laughs> ทำไมผมเธอมันกระเซาะกระเซิง
ยายไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไลฟ์คลิป หนูเปิดได้เปล่าล่ะ
ไม่ได้
อ๋อ <laughs> ไอ้ตายายทำให้
มันแน่น
โอ้ย
แน่นไหม
ยายก็ไม่ถนัด
กดได้ไหม
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เอ้าปิดกล้องตัวเอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่ะ
หิวแล้วหิว
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนเดี๋ยวยายทำให้
หนูจะเขี่ยเองนะยาย
อะไร
สตรอเบอรี่ มันคือแยมสตรอเบอรี่
ไม่หมายถึงว่าหนูจะ ทำเอง หนูจะทำเองใช่ไหม
แยมสตรอเบอรี่ปั่น
เอามันคือแกะบ่ได้ แกะยังไง เอ้ยไง
โอ้แน่นไหม
อ่ะ
ว้าว กลิ่นหอมด้วย
หืม มีการ
อร่อย
มีการชิมดูก่อน <laughs> ไม่ใช่เอาขนมปังจับไว้สิไปเคาะอย่างนั้นได้ไง เจ้าก็ได้นะ
แล้วก็ปออายอป้าย
ไม่รู้เรื่องเลย
ป้ายเสร็จแล้ว
<laughs>
แล้วก็ป้ายอีกครั้งหนึ่ง
เช้าวันเสาร์นะคะ
ให้มันอร่อยอร่อยอร่อย
ตื่นแต่เช้าเอาใส่เยอะๆสิลูก
อีกเหรอ
มันน้อยไป เป็นไงชอบไหมล่ะสตรอเบอรี่
ชอบแต่หนูชอบช็อกโกแลตมากกว่า
อะไรนะของอะไรนะ ที่หนูกินอะไรนะ
ฟาร์มเฮาส์
ไม่ใช่หมายถึงช็อกโกแลตน่ะที่หนูกินน่ะเทโนล่าอะไรนะ เทนอะไรนะ
นูเทลล่า
<laughs> นูเทลล่ายายจำไม่ได้ เอาใส่อีกมันน้อยแหม <laughs> โอ้เยอะไป
เอาแล้วยายบอกให้ใส่ในเยอะๆ
<laughs> อ่ะก็เยอะเกินหนูก็เอาความพอดีสิลูกเออนั่นแหละ จับขึ้นมาก็ได้มั้ง
อะไรจ้ะ
ก็ไม่หมายถึงจับแผ่นขนมปังอ่ะ ก็ตัวเองจะกินอยู่แล้ว
เนี่ย จะทั่วแล้วยาย
โอเค
ทำให้มันทั่วแล้วก็กินเลยเหรอ แล้วอ๋อพักก่อน
เอา แล้วแต่หนูหนูจะทำยังไงกินก็กิน
อ๋อเพราะอันนี้มันไม่ย้อยใช่ไหม
ใช่ กัดเป็นแผ่นก็ได้หรือพับก็ได้ลูกมันไม่ย้อยนี่มัน หนูใส่ไม่ได้เยอะพอแล้วนะมันเป็นลูกด้วยน่ะนั่นน่ะ
เพราะ มันคือแยมสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ย้อย
<laughs> มันไม่ใช่นมข้นไง
ถ้าไปโดนมันจะย้อย
อืม ตื่นแต่เช้าเลยนะเธอ
ก็ลงมาหายายอ่ะ
<laughs>
เสร็จแล้ว
มันมันมันไม่ละอันนั้นมันเป็นลูกมันกินไปเลยได้ ไม่ต้องเอาให้มันละเอียดหรอกลูก
เป็นลูกเหรอ
ใช่
โอเค
อุ้ย ฟันก็หลอเนาะ กินทานขนมปังด้วยกันนะคะทาแยมเจเบลตื่นแต่เช้าเลยวันเสาร์ ลงมาหาคุณยาย พับหรืออะไรหรือกินเป็นแผ่นก็ได้ลูก
พ่อมันไม่ย้อย
ใช่
อันนี้น่าจะไม่เป็นลูกนะ ลงมา <laughs> ไม่ยอมลง
ไม่ยอมลงเหรอลูก
เสร็จแล้ว
กินได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้มันทั่วอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยเนาะ สิได้กินบ่ละมื้อนี่แม่เอ้ย พอแล้วมันหลายแล้วแม่ มันก็สิบ่เปรี้ยวบ่ โอ้ยเนาะ สิได้
ยายจะกินกับลุงเมื่อไหร่หนูทำให้
บ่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 กินเธอกินคนเดียวเลย แล้วก็มีน้ำแดงเฮมบูบอยน่ะตอนกลางวันค่อยกินตอนนี้มันหนาวอยู่ดิ หนาวไหมเนี่ย เป็นไง <laughs> ชุดนอนก็ยังไม่เปลี่ยน หนูก็พับก็ได้นะลูกหรือไม่พับ ถือผมจะคว้างบ่นั่นน่ะโอ้ยเนาะ เอาผมขึ้นได้ไหม เป็นไง ได้อยู่ใช่ไหม อ๋อ แล้วต้องกินนมด้วยนะวันนี้เพราะไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะ ไม่ได้กินนมที่โรงเรียนหนูต้องกินที่บ้านนะ เดี๋ยวไม่สูงไม่สวยนะโตมา โอเคไหม
ไม่ใช่หนูลอยฟ้า
เอานี่ไงฝา เออ
ปิด
ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวยายทำให้หนูกินไปก่อนลูกชวน เอฟ ซี กินด้วยค่ะ
มันจะตัดเยอะก็
เอา <laughs> ชวนพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้าอากินด้วยค่ะ เพื่อนเพื่อนหนูอะ ชวนคุณป้าคุณแม่คุณพ่อน้าน้าอาอาทานด้วยกันนะคะพูดสิโอ้ยเนาะทำ YouTube มาตั้งสามปีแล้วเธอ เธอก็ต้องดำเนินรายการเองตัว ได้แต่ยายพูดแหม ปีหน้าขึ้นปหนึ่งแล้วนะต้องทำเอง อุ้ย โตมาก็ทำเองก็จะได้เก่งลูก เป็นยูทูบเบอร์น้อยตัวน้อย มันอร่อยไหมอะ ฮะ
ลองกัดดู
<laughs> บอกเช้าป่านนี้ใครจะกินลง มันเช้าเกิน หนูว่าหนูสวยขึ้นไหม <laughs> โอ้ย อากาศเย็นอยู่นะลูกนะกรุงเทพก็เย็นเนาะ นู่นน่ะ โอ้ยมันแซ่บอีดี ของกินเต็มโต๊ะ เคี้ยวเบาๆไหม เป็นยังไงรสชาติบอก เอฟ ซี หน่อย มันเปรี้ยวมันหวานมันมันมันเค็ม เป็นยังไง
หวาน
<laughs> หวานอย่างเดียวเหรอ มันไม่ใช่มันไม่มันรสสตรอเบอรี่นะมันไม่เปรี้ยวบ้างเหรอ หวานอย่างเดียว อุ้ย
หนูใส่พอดี
เฮ้
หนูใส่พอดี
เอาเหรอ โอ้ย เป็นเลียเฮ็ดหยัง
ก็มันมีคราบติด
โอ้ยกินในขนมปังก่อนเถอะ นั่น ไปเล็มจานละบัดนี้ <laughs> โอ้ย แซ่บบ่คะ แซ่บไหมคะ
บอดแรก
ไหว มาแซ่บคือกินซะนะเธอ
จะได้ก่อ
อุ้ย <laughs> บอกไปทั่ว มันจะหมดไหมแผ่นหนึ่งเนี่ย หมดไหมคะลูกพับเอาก็ได้ดูก็พับเข้าสิลูก โอ้ยพับปิ่นมันเนาะเออนั่นแหละเอาพับเขาเออ <laughs> เอา พับสองชั้นพอก็จับ โอ้มันมีสองอันหมดนั้นโอ้ยอีหลาดเอาสังขนมปังสองแผ่นเลยเหรอโอ้ยเหรอบ่บึง <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเธอ
เลย
โอ้ยตอนออกมาก็ไม่ดูเนาะเอาพับเอา เจ้าเอาสองแผ่นผู้เด่นนั่นเออนั่นละ
ไม่ร้อยใช่ไหม
มันไม่ย้อยมันเป็น เออเจ้าของเอาขนมปังสองแผ่นก็ไม่รู้เรื่อง
อันนี้ทาแยม
เอ๊ะ
อันนี้ทาแยม
เอ๊ะเดี๋ยวค่อยทาอีก ถ้าหนูไม่อิ่ม พูดนะมีความสุข
กับขนมปัง
<laughs> เช้ามาก็กินแหละ ไม่ได้วันนี้วันเสาร์ค่ะไม่ได้ไป
และ กินอันนี้เสร็จก็กินในนี้ให้หมด
โอ้มันจะกินเมดอยู่บ่ลูก ที่กินเมดจังไหนหลายปานนั่น ปะโท
ขนมปังฟาร์มเฮาส์
เยี่ยมมากปีนี้อ่านหนังสือได้แล้ว
นะมันเอาว่าฟาร์มเฮาส์
เหรอใช่เหรอ เอาอย่าเฮ็ดคอเสือจังซานดึงขึ้นลูกแน่เฮ็ดไปทั่ว <laughs> แล้วจะกินได้ไหมทีนี้
กินไม่ได้
<laughs> คอ
เอาใส่ปากแล้วแต่กินไม่ได้
คอเสียกับมะยานตรงเลงอยู่เฮ็ดดีๆ
อ้าว ย้อย
หยดย้อยไปหมดแล้วน่ะ
ครับ
แซ่บไหม
บอแซ่บ
พี่กันตื่นหรือยังเนาะพี่กันมาดูน้องเชเบลกิน แอนแอนก็ยังไม่ตื่น แอนแอนเมื่อคืนแอนแอนไปกินงานวันเกิด ป้าหวานวันเกิดแม่เขา เขามาชวนเชเบลอยู่เนาะเชเบลไม่ไป
ร้านปากบาน
ร้านปากบาน <laughs> ครัวปากบาน
อร่อยนะมีทุกอย่างเลย
ก็เรากินมาแล้วเราก็เคยไปกิน เราก็เลยไม่ไปป้าหวานก็ชวนอยู่เนาะลูกเนาะป้าหวานก็มาชวนเราอยู่
ถ้าอาชีพไม่อาที่เราไม่เคยไปแล้วก็ไปเนาะ
ใช่ อันนี้เราไป มากินมาแล้วเนาะ
อันที่เรายังไม่เคยไปก็ไป
อืม แล้วหนูอยากไปไหมล่ะเมื่อวาน
ไม่อยาก
<laughs> มันมืดแล้วเนาะลูกเนาะ อยู่
มียุงก็มียุง
ใช่ร้านมันมันติดมันเป็นนาข้าวเนาะลูกเนาะ
เอาเป็นดา
ใช่มันเลยมียุงเนาะ
แต่เขามีที่ฉีดยุงให้อยู่นะ
เออใช่ มันก็ไม่กัดหรอกเนาะเขามีที่ยาป้ายยุง ยาทากันยุงใช่ไหมลูก
เขา แม่ฉีดขาหนูจนมันมันมีน้ำเต็มเลย
<laughs> ตอนที่เราไปกินวันนั้นน่ะเหรอ ไปกินกับใคร ไปกินกับใครบ้างที่เราไปกินวันนั้นอ่ะ
อากี
<laughs> อาคิมกับ
อโน
อโน แม่การพ่อบอย
สโน
<laughs> สโนที่ไหนเลยสโนบาเธอ
<laughs>
<laughs> คนละเรื่องเลย
ทำไมสันทำไมชื่อโนเหมือนกันเลย
<laughs> เช้าวันเสาร์กินขนมปังทาแยมค่ะ
อืมอืมอืม
น้องชอบกินค่ะ เดี๋ยวก็กินข้าวอีกนะ เดี๋ยวก็หิวข้าว เดี๋ยวจะให้ยายทอดปลาไหม หรือวันนี้กินปลาทู มีปลาทูอยู่นะลูก กินปลาทูทอดข้าวเหนียวไหม
ไม่อิ่มแล้วอ่ะ
ไม่หมายถึงสายๆอ่ะ สักเที่ยงเนี่ย อ๋อ มันจะติดหูดังเนี่ย <laughs> อย่าทำไปทั่ว
หนวด ลุงหนวด
<laughs>
ลุงหนวด
เอ้ย กินขนมปังยิ่งจะอ้วน เฮ้ยไปทั่วแถลูก <laughs> โว้ย โอ้ย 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 แต่ไปทั่วหลายลูก
ลุงหนวด
โอ้ย อะไรของเธออะ ลุงหนวด เว้ย แก้วกระวอง เอากินให้มันหมดแผ่น แล้วจะกินส้มไหม เอาไม่ส้ม
แยมส้ม
ไม่หมายถึงกินขนมปังเสร็จ
ยายคัดส้มแล้วก็เอามาใส่นี่กินสตรอเบอรี่ไปก่อนแล้วคัดส้มมาใส่นี่
โอ้ยบ่แล้วมันคนละอย่างกันเนาะ
กลายเป็นแยมส้ม
<laughs> ใส่ด้วยกันไม่ได้หรอก ว่าไปทั่ว
มันจะเปรี้ยวอ่ะ
นะ
มันจะมันจะรสชาติแปลกๆ
โอ้ยมันไม่ใช่ มันคนละอย่างกัน ส้มก็กินส้มไปสิลูก หมดหรือยัง
ส้มก็กินเอิม
<laughs> เอาแล้วก็ถือส้มไว้อีกต่างหาก กลัวไม่อิ่มหรือไง
ไม่ได้ถือ
<laughs> เอา
ไม่ได้ถือ
วันนี้หนาวอยู่นะลูกเนาะ เย็นๆเนาะ วันนี้วันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
อิ่มแล้ว
วันเสาร์
อิ่มแล้ว
ไปไหนล่ะ โว้ย <laughs> ทำไปทั่วมา มาฝากช่องก่อนลูก เธอ มาฝากช่องก่อน
มีคนดูไหมขอดูหน่อย
ไม่ใช่ อันนี้ยายทำคลิป ยายไม่ได้ทำไลฟ์สด ฝากกดติดตามก่อน เอาดีๆ เอาเอาดีๆแม่ลูก สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย เร็วๆ ฝากกดติดตามหนูด้วย
แล้วก็
สวัสดีค่ะ เร็วๆ ดีๆ ฝากกดติดตามด้วยลูก